ไม่รู้จะแชร์อันไหนดีก็ก็มากมายเนาะสองปีสองสองปีเชื่อไหม เปรียบเทียบกับย้อนคืนไปที่เราวิ่งไล่ล่าน่ะ คือพี่พี่เซนน่ะ มีความรู้สึกว่าตัวเองสำเร็จตั้งแต่หกเดือน เพราะว่ามันมีความสุข ไม่ใช่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้เก่งเก่งเรื่องแชร์นะ แต่มันมีความสุขอ่ะ มันมีความสุขกับกับปัจจุบันแบบแท้ทรูอ่ะ มันมีความสุขกับตัวเองที่มีครบสามสิบสองประการ มีธุรกิจตัวเอง มีลูก ลูกก็เก่งทุกคน ลูกก็เก่ง ลูกก็น่ารัก ลูกไม่ดื้อเลยอ่ะ แล้วแล้วในเรื่องสามีนะ แต่ก่อนชอบดื่ม แล้วเดี๋ยวนี้ แล้วเดี๋ยวนี้ห่างในการดื่ม แล้วพอดื่มนะจะมีความเกรงใจเรา เออโดยที่เราน่ะเปลี่ยนแค่เราคนเดียวนะ เรามาเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกเรา เราเรามาพัฒนาตัวเอง เรามาขัดเกลาตัวเอง การขัดเกลาก็คือ การไม่ตัดสินคนอื่น การไม่เสพข่าวลบ แล้วก็สำคัญคือจะจะชอบอยู่คนเดียว แล้วพยายาม connect ตัวเอง การ connect ก็คือ วิธีการ connect ของเซนเนาะ คือการเชื่อมโยงตัวเองผ่านการขอบคุณ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณมือ ขอบคุณเท้า ขอบคุณลมหายใจ ขอบคุณหัวใจ ขอบคุณฟัน ขอบคุณปาก ขอบคุณตา ขอบคุณผม ขอบคุณทุกอย่างที่ร่างกาย สามสิบสอง ประการ นั่งขอบคุณเขาอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะถ้าเราไม่มีเขา ก็จะไม่มีเซนวันนี้ อันนี้คือการ connect ได้แบบอ๋อ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะอ่ะใช่ อุ๊ย ขอบคุณ นั่นแหละ คือบางที บางทีอ่ะ มนุษย์น่ะ ชอบแบบ เขาเรียกอะไรนะ วิ่ง วิ่งตามหาความสุขข้างนอกอ่ะ วิ่งตามหาความสุขข้างนอก แต่หารู้ไหมว่ามัน มัน มัน มันอยู่ข้างในหมดเลย ชีวิตของทุกคนอ่ะ พุ่งทะยาน พุ่งทะยานออก ออกจากหัวใจน่ะ พุ่ง พุ่งออกจากตัวน่ะ กูจะต้อง กูจะต้องสำเร็จธุรกิจนี้ กูจะต้องสำเร็จอายุเท่านี้ เหมือนที่คนนั้นบอก กูต้องมีบ้าน มี กูต้องมีรถ ถึงจะเรียกว่าสำเร็จ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ความสำเร็จที่แท้จริง การตื่นรู้ที่แท้จริง คือการตื่นรู้ในตน แล้วการที่แบบยอมรับความเป็นธรรมดาของตัวเอง เช่น ก็สมมติ คือให้ยอมรับความจริงที่ตัวเองเป็นน่ะ อันนี้แทรกอีกนิดนึง ต่อให้พี่เซนบอกว่า เออ วันหนึ่งเรา เรา เราโกรธน้อยลง เราโมโหน้อยลง ก็จริงใช่ไหม ในวันที่เราตื่นรู้ เราจะ เราจะตื่นเต้นกับความสุข เพราะมันเบาสบาย เราตื่นเต้นมากที่ ที่เราไม่โมโหใช่ไหม แต่สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วเราอะอยู่บนพื้นฐานของมนุษย์ เพราะฉะนั้น มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราเราเราจะไม่โมโห สุดท้ายเราก็ยังมีความโมโหอยู่ แต่ความโมโหนั้นน่ะ มันจะมันจะไม่เกาะในร่างกายเรา มันจะสลายหายไป อันนี้เก็ตไหมคะ ถ้าเป็นแต่ก่อนเราไม่ได้ฝึก เราจะโมโห แล้วความโมโหนั้นน่ะ จะเกาะตามร่างกายเรา จะเกาะในอารมณ์ความรู้สึกเราอยู่เรื่อยๆว่า มึงทำให้กูโมโห มึงทำให้กูโมโห เราจะเป็นแบบนี้ แต่พอในวันที่วันที่เราตื่นรู้แล้วน่ะ เราจะเข้า เราจะ เราจะรู้เท่าทันอารมณ์ได้เร็ว และมันก็จะหายเร็วความโมโหนั้น แต่ในความเป็นจริงไม่ว่าเราจะนิพพานแล้ว ไม่ว่าเราจะฝึกไปขั้นไหนขั้นไหนที่คิดว่าดีที่สุดแล้ว แต่สุดท้ายเท้าเราน่ะ มันเหยียบดิน เท้าเรามันยังอยู่กับพื้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องถูกโลกภายนอกกระทบเสมอ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะโมโหบ้าง ก็ให้ยอมรับ เพราะสิ่งนั้นมันเป็นอีกเหรียญอีกด้านหนึ่งของเรา ที่เราเป็นมนุษย์ที่เรามี เรามันเราโมโห เรา เราจะโมโหบ้างอ่ะ ก็ไม่เป็นไรทุกคน อย่างเมื่อเช้า ถ้าใครสังเกตนะ จะมียายคนหนึ่งเขามาเซ็นกัก คุณมอส คุณมอสลอง ลองอ่านข้อความนี้สิคะเขา เอ่อ ทำไมเรา เราไม่ได้ปักตะกร้าอะไรดูดิ เขาบอกว่า สั่งซื้อหน่อยจ้า ตะกร้ากดไม่ได้ ทักบ้านเขียวหน่อยจ้า ไอดี อ๋อ เหรอคะ อืม แต่แป๊บนึงนะคะ สั่งตัวไหนไม่ได้เนาะ อุ๊ย ทำไมน่ารักจังเลยนะ อุ๊ย ขอบคุณมากนะคะ ทำไมน่ารักกับพี่เซนจังอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอไปดูในช่องก่อนเนาะ อืม ฟังไม่ไหวเลย อ้าว เหรอคะ อุ๊ย ขอบคุณดูสินะ ขอบคุณมากนะคะมอส ขอบคุณจริงๆ โอ้ย ดูสินะ ดูเห็นไหม คือพลังงานเราดีจน จนจักรวาลส่งให้มอสมาเตือนน่ะ ให้เรา ให้เราแบบว่าไม่ ไม่ ไม่โดนหลอกอ่ะ อุ้ย โคตร ดูดีน่ามหัศจรรย์มากไหมเนี่ย แค่นี้ก็ appreciate มาก แค่นี้ก็แบบชื่นชมยินดี ขอบคุณจริงๆที่มา มา มารับพลังงานดีๆ พี่ พี่เซนมีให้ คือมีความรักมีความปรารถนาดี อยากให้ อยากให้มนุษย์ตื่นรู้ตัวเอง เออ อ๋อเหรอครับ โอ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆ เราก็นึกว่ามีอะไร แต่เรา เราไม่ได้ปักตะกร้าไง เออ เราก็เลยงง แต่ว่าถามว่าตะกร้าที่ช่องมีไหมมี ก็นึกว่ามีปัญหาอะไร ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆนะ ระวังเด้อ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆ โอ้ย รู้สึกดีใจมากที่ได้รู้จักนะคะ ดีใจมาก เพราะว่าก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้จริงๆ <laughs> ไม่ค่อย ทีนี้อยากจะถามอะไรไหมเผื่อเผื่อพี่เซนจะต่อยอดอะไรที่ติดอ่ะที่คิดว่าเป็นปัญหาแล้วติดอ่ะ พี่เซนอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือได้ทั้งหมดแต่ว่าจะจะเขาเรียกอะไร แนวทางอ่ะหรือว่าอีกมุมนึงที่เราจะเราเราจะจับมือกันเดินในเส้นทางนี้ โอ้ <laughs> เออจริงก็ไม่รู้ไม่เคยไม่เคยเจอแบบนี้นึกว่าเขาจะไปสั่งของในช่องไง ที่แบบปักตะกร้าไว้ตะกอนนู้นตั้งแต่เริ่มทำช่องอยาก affiliate กับเขาค่ะเออ เนาะก็ขอบคุณขอบคุณจักรวาลที่ส่งมอสมานะคะขอบคุณจริงๆแล้วแล้วได้ดูหมอฟ้านี่ได้ดูเยอะไหมคะหมายถึงศึกษาขนาดไหนหรือว่า get get ไป ไปแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือต่อให้ต่อให้พี่เซนพูดดีเนาะแต่ถ้าแต่ถ้าเราแต่แต่สิ่งนั้นมันจะดีและมันจะตลอดไปคือมอสทำเองฝึกเองคือฝึกสมาธิ เอาแค่รู้รู้ลมหายใจเข้าออกมันฟุ้งแก่นของการทำสมาธิไม่ได้ต้องการให้นิ่งนะคะ แก่นของสมาธิไม่ได้คุณจะนิ่งเอาเป็นพระอรหันต์นะไม่ใช่ แก่นของมันคือเรารู้เรารู้ว่าอ๋อเรากำลังคิดเรื่องเรื่องเรื่องภรรยาเรื่องแฟนเรื่องเงินเราเรารู้อ๋อแล้วกลับมาที่ลมหายใจ ฟุ้งไปเพื่อนบ้านฟุ้งไปกับป้าข้างบ้านเรารู้อ๋อไปเรื่องป้าข้างบ้านแล้วกลับมาที่ลมหายใจ ไปรู้ไปรู้ เนี่ย คือทุกคนจะไม่รู้ว่าตัวเองได้ คนจะซื้อจริงทำไมต้อง add ไลน์ไปซื้ออืมอ๋อเนาะแล้วก็ การแล้วการ healing นะสำคัญเพราะว่าวันนี้ขึ้นหัวข้อ healing แต่ว่าต้นชั่วโมงก็ได้คุยกับพี่น้อง spiritual สายจิตวิญญาณที่เขาติด ไม่รู้ว่ามาทันไหมเขาติดเรื่องว่าคือพวกเราอยู่ในเส้นทางการพัฒนาตัวเองใช่ไหมแต่เขาน่ะ ไปโมโหลูก ลูกเขาทำบางสิ่งบางอย่างให้เขาไม่พอใจแล้วเขาน่ะ ใช้อีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมมืดของตัวเอง ที่ถูกกระตุ้นโดยการกระทำของลูกแล้วเขาก็สาดไปใช่ไหมพอพอเสร็จแล้วเขาน่ะเสียใจที่ ที่ตัวเองทำแบบนั้นกับลูก เออก็เลยมาฮีลลิ่งกันว่าเออ อันดับแรกก็คือให้ฮีลตัวเองก่อนว่าเออก็เราเราเป็นมนุษย์นะ เราน่ะหวังดีกับลูกอยู่แล้วแต่แต่ตรงเนี้ยมันเป็นอีกมุมนึงที่เราถูกกระตุ้นมาเพราะฉะนั้นเราให้อภัยตัวเองพอเราให้อภัยตัวเองเสร็จเราเมตตาตัวเอง ทีเนี้ยมันถึงจะเดินต่อไปได้แล้วการเดินต่อไปได้คืออะไรเราไปฮีลลิ่งลูกบอกว่าเออลูกแม่ก็อยากให้อยากให้หนูอ่ะแบบมีระเบียบมีชีวิตที่ดีแล้วเป็นแบบหมายถึงว่าเป็นการเจริญเติบโตในทางที่ดีในเส้นทางของหนูนะ ไปขอโทษเขาอย่างเงี้ยไปขอโทษที่แม่พูดไม่ดีให้อภัยแม่นะ ไปให้เคลียร์ตรงนั้นเพราะถ้าเราไม่เคลียร์ คำพูดเราที่เราไปกระแทกกับลูก มันจะจิตมันจะอยู่จิตใต้สำนึกของลูก ไปจนเขาตาย อืม แล้วมาสิ่งนั้นน่ะ ตัวแล้วมันมันเป็นการมันเป็นการเออเหมือนแม่กับลูกติดจะผิดใจกันแล้วไม่ได้ถูกเคลียร์น่ะ ใช่สิ่งนั้นสิ่งนั้นไม่ดี เพราะเพราะสุดท้ายพอเวลาเขาไปใช้ชีวิต อาจจะแบบ อาจจะเป็นเรื่องอ่ะสมมุติว่าเรื่องคำพูดที่แม่ด่าเขาวันเนี้ย มันไปติดมันไปติดเขาในอนาคตแล้วเขาก้าวข้ามผ่านไม่ได้ เพราะเขายังไม่ได้ให้อภัยแม่เลย อันนี้มอสเก็ตไหม พอเขาไปใช้ชีวิตเขาเติบโตไปแล้วเขาข้ามผ่านเรื่องนั้นไม่ได้ เรื่องที่เป็นจิตใต้สำนึกเขา กลายเป็นเขาติดติดคำพูดแม่คำพูดแม่คำนั้นยังติดใจเขา แล้วเขาก็ก้าวข้ามผ่านไม่ได้สักทีอ่ะ เพราะเขายังไม่ให้อภัยแม่ เออ อันนี้คือประโยชน์ของศาสตร์ฮีลลิ่งซึ่งพี่ได้มาจากหมอฟ้า เออ แบบแล้วมันลึกมากแล้วตรงเนี้ย ครอบครัวทุกครอบครัวไม่เคยให้ความสนใจ ไม่ได้ เออ ไม่ใช่ว่าไม่ให้ความ เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ ว่าสิ่งนี้สำคัญ
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ